สมาธิบำบัดด้วยพลังกสิณตอนที่สิบสาม บทที่สองของการฝึกกสิณ สองขั้นตอนย่อขยายหรืออุคคหนิมิต ขั้นตอนนี้เป็นการฝึกจิตให้เกิดพลังเพิ่มขึ้นมากกว่าปกติสำหรับทำงานที่ต้องใช้กำลังจิตค่อนข้างสูง คือนำพลังไปใช้เพื่อการบำบัดความเจ็บป่วยให้กับตัวเองและคนอื่น เปรียบเหมือนการฝึกยกน้ำหนัก หรือฝึกวิ่งออกกำลังกายสำหรับเตรียมตัวเข้าแข่งขันนั่นเอง วิธีการก็คือ เมื่อฝึกผ่านขั้นตอนแรกมาแล้ว จากภาพดวงกสิณที่นอนนิ่งเหมือนคนตาย เราก็เริ่มใช้จิตบังคับดวงกสิณให้มีปฏิกิริยาเหมือนมีชีวิตขึ้นมา ถ้าเปรียบกับคนก็คือหัวใจเริ่มทำงาน ท้องเริ่มพองและยุบ ขั้นตอนนี้มีอยู่สามลำดับ หนึ่ง ขั้นตอนย่อดวงกสิณให้เล็กลง วิธีการก็คือใช้จิตบังคับดวงกสิณที่เรานึกเห็นชัดเจนแล้ว ค่อยหดตัวเล็กลงทีละนิดทีละนิด ถ้าเปรียบกับเรื่องเล่า ก็เหมือนจอมขมังเวท เสกหนังควายผืนใหญ่ ให้หดตัวเล็กลงเล็กลง เพียงแต่เราเปลี่ยนจากบังคับหนังควาย เป็นบังคับดวงกสิณให้หดตัวเล็กลงตามลำดับ โดยไม่ต้องเร่งรีบ ในขณะที่ใช้พลังจิต บังคับดวงกสิณให้หดเล็กลง สิ่งที่เปลี่ยนแปลงจากเดิม คือขนาดอย่างเดียวเท่านั้น ส่วนลักษณะทรงกลมและวรรณะสีขาว ต้องยังเหมือนเดิมอยู่ทุกประการ ถ้าในขณะที่ทำการย่อหรือบังคับให้ดวงกสิณหดตัวลง ความคมชัดของดวงกสิณมีน้อยลง ต้องหยุดย่อเพียงแค่นั้นก่อน ให้ทรงอารมณ์ในขนาดที่เห็นชัดเจนให้ได้ก่อน จึงจะทำการย่อหรือบังคับให้หดตัวเล็กลงอีกครั้ง เมื่อย่อขนาดเล็กจนเท่าประมาณหัวเข็มหมุด หรือเท่าจุดปากกาได้แล้ว ก็ให้หยุดนิ่งอยู่ที่ขนาดนั้นสัก สองถึงสาม นาที แล้วจึงเริ่มขยายขนาดขึ้นทีละนิดทีละนิด จนมีขนาดใหญ่เท่าเดิม ก็ฝึกอย่างนี้หลายๆ ครั้ง อย่ารีบร้อนไปฝึกขั้นตอนต่อไป สอง ขั้นตอนขยายดวงกสิณให้ใหญ่ขึ้น วิธีการก็เหมือนขั้นตอนที่หนึ่งทุกประการ ต่างเพียงเริ่มต้นบังคับดวงกสิณขนาดปกติ ให้พองตัวขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเป็นลำดับลำดับ เหมือนอัดก๊าซเข้าลูกโป่ง จนดวงกสิณมีขนาดใหญ่ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณหนึ่งเมตร จึงหยุดขยายแล้วทรงอารมณ์หยุดนิ่งที่ขนาดนั้น ประมาณ สองถึงสาม นาที แล้วจึงเริ่มย่อให้เล็กลงเล็กลงตามลำดับ จนกระทั่งมีขนาดเท่าดวงกสิณปกติของเรา ก็ฝึกอย่างนี้หลายๆ ครั้ง อย่ารีบร้อนไปฝึกขั้นตอนต่อไป ในการขยายนั้น เมื่อฝึกชำนาญแล้ว ให้นึกขยายใหญ่จนสามารถบรรจุภูเขาได้ทั้งลูก หรือโลกทั้งใบได้ สาม ขั้นตอนย่อและขยายดวงกสิณ วิธีการก็คือการเอาขั้นตอนที่หนึ่งและสองมาผสานรวมกันนั่นเอง โดยเริ่มจากมองภาพดวงกสิณที่เราติดตั้งไว้ที่ผนัง แล้วหลับตานึกเห็นภาพ จนกระทั่งเห็นดวงกสิณชัดเจนเท่าของจริง หรือใกล้เคียง แล้วใช้จิตบังคับให้เล็กลงเรื่อยๆ เท่าหัวเข็มหมุดหรือจุดปากกา หยุดย่อแค่นั้น ทรงจิตให้นิ่ง สองถึงสาม นาที จึงเริ่มใช้จิตบังคับให้ดวงกสิณใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นเป็นลำดับลำดับ จนกระทั่งดวงกสิณมีขนาดใหญ่ เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณหนึ่งเมตร ก็ฝึกย่อและขยายอยู่อย่างนี้หลายๆ ครั้ง จนรู้สึกว่าชำนาญในการย่อและขยายดีแล้ว จึงเลื่อนลำดับไปฝึกในขั้นตอนที่สามเป็นลำดับต่อไป แต่พึงเข้าใจให้ถูกต้องด้วยนะว่า คำว่าย่อและขยายดวงกสิณในที่นี้ หมายถึงย่อขยายดวงกสิณที่อยู่ในใจของเรา มิใช่ย่อขยายดวงกสิณที่เป็นแผ่นสมาร์ทบอร์ด ปัจจุบันเทคโนโลยีการย่อขยายภาพต่างๆก้าวหน้าไปมาก จะใช้เทคโนโลยีนี้มาผสานการฝึกบ้างก็ไม่เสียหายอะไร เพราะเรามีเทคโนโลยีนี้อยู่ในมือกันทุกคนอยู่แล้ว การฝึกในขั้นตอนนี้มีสิ่งที่ควรทราบไว้ก่อนก็คือ จะมีอาการมึนหัวเกิดขึ้นเกือบทุกคน เหตุที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่า ขั้นตอนนี้เป็นครั้งแรก ที่มีการนำพลังสมาธิมาใช้บังคับจิต หรือบังคับนิมิตให้เป็นไปตามความปรารถนา ซึ่งต้องใช้พลังสมาธิสูงกว่าปกติมาก สาเหตุที่ทำให้เกิดอาการมึนหัวในระหว่างการฝึกนั้น ไม่ใช่เป็นเพราะฝึกผิดวิธี แต่เป็นเพราะนำพลังที่มีไปใช้พลังมากเกินไปนั่นเอง เพื่อให้เห็นภาพจะยกตัวอย่างให้ฟัง ครั้งหนึ่ง สมัยผู้เขียนเป็นสามเณรได้นั่งรถจากนครสวรรค์มายังจังหวัดสุพรรณบุรี รถมาถึงบริษัทขนส่ง เวลาประมาณทุ่มกว่า ซึ่งเลยเวลารถประจำทางเที่ยวสุดท้ายที่จะวิ่งผ่านหน้าวัดแล้ว ที่จริงจะใช้บริการวินมอเตอร์ไซค์ก็ได้ แต่อยากจะเดินมากกว่า ในระหว่างการเดิน แม้จะมีโยมขับสิบล้อใจดีจอดรับ แต่ก็ได้ปฏิเสธความปรารถนานั้นไป การเดินทางครั้งนั้น เป็นการเดินชนิดที่เรียกว่าจ้ำ คือเดินเร็วกว่าปกติ ในตอนเดินก็ไม่มีอาการอะไรผิดปกติ แค่รู้สึกตึงบริเวณน่องเท่านั้น แต่พอรุ่งเช้า สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ปวดกล้ามเนื้อบริเวณน่องมาก จนแทบก้าวเดินไม่ไหว ประมาณ สามถึงสี่ วัน กว่าอาการปวดจะหาย สามารถเดินได้ตามปกติ ซึ่งสาเหตุที่ทำให้เป็นเช่นนั้น ก็เพราะว่าเราไม่เคยเดินเร็วและไกลขนาดนั้นมาก่อน จึงทำให้กล้ามเนื้อร่างกายปรับตัวไม่ทัน จึงเกิดอาการอย่างนั้น ซึ่งระยะทางเพียง สิบหก กิโลเมตร ในบุคคลที่เดินหรือวิ่งออกกำลังกายเป็นประจำ ก็จะไม่มีอาการอย่างนั้น เพราะกล้ามเนื้อร่างกายปรับตัวได้เป็นปกติแล้ว เรื่องการฝึกกสิณในตอนนี้ก็เช่นกัน เนื่องจากที่ผ่านมาเราฝึกใจให้นิ่งหรือหยุด โดยการทำสมาธิ ไม่ได้ฝึกใจให้วิ่งหรือเดินเร็ว เมื่ออยู่ๆก็บังคับใจให้เดินเร็วเลย จะไม่ให้มึนหัวอย่างไรเล่า ผู้ที่ฝึกย่อขยายแล้วไม่มึนหัว เหมือนวิ่งมาราธอนครั้งแรก โดยไม่เคยฝึกวิ่งมาก่อนเลย แล้วกล้ามเนื้อไม่ฉีกขาด หรือไม่มีอาการปวดกล้ามเนื้อ ก็เห็นมีแต่บุคคลพิเศษเท่านั้น วิธีการรับมือเกี่ยวกับอาการมึนหัวที่เกิดขึ้นในตอนนั้นก็คือ ต้องเตรียมใจไว้ล่วงหน้าเลยว่า เมื่อถึงขั้นตอนนี้จะต้องมีอาการมึนหัวเป็นธรรมดา เมื่อรู้ผลล่วงหน้าแบบนี้แล้ว ความกังวลใจก็ไม่มี เมื่อไม่มีความกังวลใจ ปัญหาอาการมึนหัวก็ย่อมไม่ใช่ปัญหา วิธีการแก้ไขก็คือ พักการฝึกย่อขยายดวงกสิณไว้ก่อน จะเดินเล่นหรือทำอะไรก็ได้ ที่ไม่ต้องใช้สมองขบคิด อาจทอดสายตามองไปไกล หรือทำสมาธิหยุดใจให้นิ่ง หรือกำหนดความว่างกลางสมอง เสมือนหัวกะโหลกกลวง ไม่มีเนื้อสมองบรรจุอยู่เลยก็ได้ เพื่อผ่อนคลายความตึงเครียด ซึ่งวิธีการนี้ยังสามารถนำไปปรับใช้ เวลาใช้สมองทำงานมาก แล้วเกิดอาการมึนหัวได้อีกด้วย ข้อสำคัญคืออย่ากังวลแค่นั้นแหละ เพียงไม่กังวลความมึนหัวก็จะลดลงไปครึ่งหนึ่งแล้ว ถ้าไม่อยากให้เกิดอาการมึนหัวในระหว่างการฝึกขั้นตอนนี้ ก็ต้องฝึกแบบค่อยเป็นค่อยไป อาจจะฝึกย่อขยาย สามสิบ นาที แล้วพักสมองหนึ่งชั่วโมง พอสมองเริ่มผ่อนคลาย จึงเริ่มฝึกกันต่อไปอีก ในเรื่องอาการมึนหัวจากการฝึกย่อขยาย อย่าได้คิดว่าเป็นเรื่องผิดปกติเลย เพราะแม้แต่พระพุทธเจ้าท่านก็เคยเกิดอาการแบบนี้มาก่อนแล้วเช่นกัน ดังที่ตรัสสรรเสริญอานิสงส์การเจริญอานาปานสติไว้ในพระสูตรหนึ่งว่า ภิกษุทั้งหลาย แม้เราเองก็เหมือนกัน ในกาลก่อนแต่การตรัสรู้ ยังไม่ได้ตรัสรู้ ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ ย่อมอยู่ด้วยวิหารธรรม คืออานาปานสติสมาธินี้เป็นส่วนมาก เมื่อเราอยู่ด้วยวิหารธรรมนี้เป็นส่วนมาก กายก็ไม่ลำบาก ตาก็ไม่ลำบาก และจิตของเราก็หลุดพ้นจากอาสวะ เพราะไม่มีอุปาทาน ภิกษุทั้งหลาย เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ ถ้าภิกษุหวังว่า กายของเราก็อย่าลำบาก ตาของเราก็อย่าลำบาก และจิตของเราก็จงหลุดพ้นจากอาสวะ เพราะไม่มีอุปาทานเถิด ดังนี้แล้ว ภิกษุนั้นจงทำในใจในอานาปานสติสมาธินี้ให้เป็นอย่างดี